สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะมาอ่านนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ผมอยู่ป .สี่ นะครับอ่าจะมาอ่านอ่าแบบ O N E one หนึ่ง T W O two สอง T H R E E two สาม F O U R four สี่ F I V E five ห้า H I X six หก S E S E V E
จากเดี๋ยวนะ
N
ลงแต่รถเรา
seven เจ็ด F I G H T eight แปด N I N E nine เก้า T E N ten สิบ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามผมนะครับแต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ